ขอเสียงปรบมือต้อนรับประเทศไทยก้าวไกลคนไทยรู้ค่าของพลังงานนิวเคลียร์นะคะ จากคุณสุรัตน์มนทนมค่ะ
เฮ้สวัสดีครับ
แนวคิดในการผลิตสื่อชิ้นนี้ขึ้นมานะครับก็คือคอมพิวเตอร์นะครับในปัจจุบันนี้คือมีบทบาทหน้าที่ในชีวิตประจำวันของเยาวชนไทยเรามากนะครับผมก็เลยผลิตสื่อชิ้นนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะแทรกสามารถแทรกซึมเข้าไปในสื่อต่างๆด้านเทคโนโลยีในส่วนของคอมพิวเตอร์ของเยาวชน ไทยของเราครับในส่วน
หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เล่มนี้
หน้าผู้จัดทำนะครับก็
ทำขึ้นให้เหมาะกับนักเรียน
จะมีเสียงพากย์นะครับแล้วก็
ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
ตัว ปุ่มของ
ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอท ทีไอ เอ็น ที นะครับ ดอท โออาร์ดอททีเอชของสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาตินะครับองค์การมหาชน
เพราะต้องการให้ผู้บริโภคเล็งเห็นถึงประโยชน์ ผลดี
ก็
ผลเสีย
ตัวปุ่มนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับก็จะสามารถลิงก์เข้าไปยังเว็บ
หรือผลข้างเคียงต่างๆของพลังงานนิวเคลียร์ และทำความเข้าใจกับปัญหาเหล่านี้
ต่างๆ เว็บของ
เพื่อที่จะนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต
องค์การ สทน สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในส่วนของหน้าสารบัญนะครับจะแบ่งหัวข้อเป็นแต่ละหัวข้อนะครับคือ แทนที่เราจะเปิดไปทีละหน้านะครับคือในหน้านี้ก็เหมือนเป็นการย่อหัวข้อแต่ละข้อนะครับเข้ามาไว้ในนี้เลยนะครับพอเราต้องการที่จะศึกษาหน้านั้นๆนะครับอย่างเช่นนะครับ ต้องการศึกษานะครับความหมายของพลังงานนิวเคลียร์นะครับแล้วก็คลิกไปเลยครับ
ความหมายของพลังงานนิวเคลียร์
ก็จะรันเข้ามาในหน้าของความหมายของพลังงานนิวเคลียร์นะครับ
เทคโนโลยีนิวเคลียร์ เป็น
ในส่วนของวิดีโอนะครับประกอบการเรียนรู้นะครับก็คือ เราได้ย่อ วิดีโอ ประโยชน์ผลดีผลเสียนะครับของพลังงานนิวเคลียร์นะครับมาไว้ในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เล่มนี้นะครับแล้วก็ ในหน้าวิดีโอนะครับสามารถลิงก์ไปยังเว็บ YouTube ได้นะครับหากเรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับคือสามารถลิงก์เข้าไปต่อยอดวิดีโอดูความรู้เพิ่มเติมได้ที่ YouTube ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือหน้าของข้อสอบนะครับ ข้อสอบของ ในหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นี้นะครับก็คือจะแบ่งเป็นยี่สิบข้อครับเมื่อเราทำครบทั้งยี่สิบข้อแล้วก็จะมีปุ่มตรวจคำตอบขึ้นมาให้เรานะครับแล้วเราก็จะดูแบบรายงานการทำแบบทดสอบนะครับแล้วก็เราสามารถย้อนกลับไปศึกษาแล้วก็แก้ไข แบบทดสอบของเราที่เราได้ทำผิดเอาไว้ สามารถทำได้ด้วยเช่นกันครับต่อไปนะครับคือคำศัพท์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีพลังงานของนิวเคลียร์นะครับคือเป็นคำศัพท์พร้อมคำแปลต่างๆนะครับคือพัฒนาทักษะในด้านของภาษาอังกฤษไปในตัวของ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงมัธยมศึกษาปีที่สามด้วยครับผมข้อมูลนะครับของพลังงานนิวเคลียร์นะครับถึงแม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามากนะครับแต่ว่าในบางกรณีครับผมก็สามารถนำมาปรับหรือประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่
นี่ดรมีคำถามค่ะ
คำถามเร็วๆนะครับ หลักในการที่จะเอาใส่ข้อมูลสารสนเทศเข้าไปเนี่ยเราจำเป็นต้องมีฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งในการ search หาเมื่อกี้ผมเห็นหน้าหนึ่งตอนท้ายๆคุณมีคำศัพท์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างน้อยคำศัพท์พวกนั้นเนี่ยก็น่าจะลิงก์กลับไปที่ที่ตัวตัวเนื้อหาได้ อันนี้ได้ได้คิดทำไว้หรือว่ายังไม่มีมีไหมฮะ
ใช่ครับ ยังยังยังไม่ได้คิดไว้ครับ
ยังไม่มีนะแต่แต่อย่างน้อยผมอยากให้มี search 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 engine ทั่วไปเนี่ยน่าจะเอามาใส่ได้นะครับ
ครับผม
สิ่งหนึ่งที่น้องเองต้องแยกให้ออกก่อนก็คือคำว่า e-book กับคำว่า e-magazine นะครับเพราะว่าถ้าเป็น e-book จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเน้นเรื่องความสบายตาในการอ่านนะครับซึ่ง graphic design ที่ดีก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องมีฟอนต์ที่เยอะจนเกินไปมีกราฟิกที่ที่จัดจ้านจนเกินไปนักเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความเรียบหรูมันดูดีได้นะครับนั้นโดยหลักการเนี่ยผมว่าต้องปรับฟอนต์ให้มันอ่านง่ายกว่านี้นะครับตัวอย่างของ
ครับ
e-magazine ในต่างประเทศเนี่ยนะครับภาพกราฟิกแน่นอนทำเหมือนหนังสือเลยนะครับ
ครับ
แต่พอคลิกเข้าไปดูที่ตัวหนังสือแล้วเนี่ยสังเกตดูว่าเขาจะเลือกใช้ฟอนต์ปกติธรรมดาซึ่งมันจะทำให้อ่านง่ายกว่าสบายตากว่าฉะนั้นถ้าเราไปใส่กราฟิกเยอะมากเนี่ยเวลาอ่านเนี่ยมันจะเกิดความเมื่อย
ครับผม